สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวทุกๆคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับเบาร้องนะครับเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมเป็นคลิปแรกนะครับของงวดประจำวันที่ 20 เดือน 4 2565 นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรคัด 2 ตัวเด่นนะครับแนวทางที่ผมให้ไปเป็นเลขชุด 4 ตัวแล้วก็ 6 ตัวนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดนะครับอยากเอาไปเป็นแนวทางในเลขชุด 5 ตัวก็เอาไปได้นะครับก็ บางทีก็มาบ่อยนะครับเลขชุด 5 ตัวนะครับแต่ว่าผมยังให้แนวทางไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าพี่ๆบาง FC ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ชอบตัวเลขนะครับของผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับพี่ๆในงวด วันที่ 18 นะครับ ก็อย่างที่บอกมาแบบนี้ 2 งวดติดแล้วนะครับพี่ๆ มา 2 ตัวเด่นนะครับแต่ว่าจับคู่ไม่โดนนะครับพี่ๆงวดก่อนหน้านี้ผมมาไว้ไหนเนาะนะครับ หาไม่เจอนะครับงวดก่อนหน้านี้ก็คือมาตัวเด่นเหมือนกันเนาะมาถ้าจำไม่ผิดมาเด่น 4 กับเด่น 1 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับงวดก่อนหน้านี้นะครับงวดก่อนหน้านี้งวดวันที่ 11 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็มาเด่น 1 กับเด่น 4 งวดนี้ก็มาเด่น 1 เด่น 9 นะครับพี่ๆ นะครับ ผลหวยออก 485169 นะครับให้วิ่งรูดที่ 9 ก็มาแค่พี่ๆสายวิ่งรูดนะครับ มาแค่พี่ๆสายวิ่งรูดนะครับในเลขบนนะครับ69 ผมไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆส่วนในเลขล่างชุด 4 ตัวนะครับก็มาในเด่น 1 นะครับ ก็มาในเด่น 1 นะครับถ้าใครเอา 1 กับ 9 ไปวิ่งรูดนี้ก็ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสลับเลขชุด 4 ตัวนะครับ ส่วนเลขชุด 6 ตัวนะครับผม นะครับ48 48 ไม่มีนะครับพี่ๆผมเน้นไปที่ 94 และ 98 เนาะแต่ถ้าใครตัด 3 ตัวนี้เล่นนี่ก็น่าจะ มีโชคใน 48 นะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆ2งวดแล้วนะครับสลับมาแค่ตัวเด่นนะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการบ้านใหม่ แต่ ในงวดนี้นะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวนะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก่อนไปรับชมแนวทางผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับพี่ๆไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเพราะว่า พี่ๆเข้ามาให้กำลังใจผมนะครับผมก็มีกำลังใจแล้วนะครับถ้าไม่แน่ใจในตัวเลขผมนะครับก็ไม่ต้องตามนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆแนวทางในงวดนี้ ตัวเนี้ยผมมั่นใจมากเพราะว่า เพราะว่ามันเด่นมากนะครับแต่คือก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงหรือเปล่านะครับแต่คือเราชอบนะครับตัวนี้ นะครับในสูตรของผมนะครับที่ผมคิดคำนวณไว้ก็คือ มันเด่นนะครับพี่ๆ ก็คือผมยังชอบนะครับยังชอบตัวเดิมอยู่ก็คือ เลข9นะครับให้เด่น9แล้วก็2นะครับ2ตัวเนี้ย ก็คือมันมีตัวหนึ่งที่เด่นมากๆนะครับในงวดนี้แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณานะครับ ผมให้นะครับเด่น9เด่น2นะครับพี่ๆนะครับตัววิ่งรูด ตัววิ่งตัวรูดผมฟันไปที่นี่เลยนะครับพี่ๆนะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับถ้าใครไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแนวทางเขาจะออกตัวไหนเนาะก็คิดไปตามสูตรคำนวณนะครับผม ส่วนนะครับเด่น9นะครับ4คู่ที่ผมคัดมานะครับพี่ๆ ผมยังตามตัวนี้อยู่นะครับ91นะครับ92 93 97นะครับผม91 92 93 97นะครับพี่ๆสำหรับเด่น9นะครับ ส่วนเด่นที่2นะครับเด่นที่2ผมให้ไปที่21นะครับผมก็ยังติด1ไว้อยู่นะครับพี่ๆเพราะว่าช่วงนี้1เขามาดีนะครับ1เข้ามาดีมากนะครับผมก็ยังติด1ไว้นะครับ มี21นะครับผมแล้วก็23 26แล้วก็27นะครับพี่ๆนะครับผม8คู่นะครับเด่นละ4คู่นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับพี่ๆ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ หลักๆนะครับผมหลักๆก็จะเป็น92 92นะครับพี่ๆ92กับ91นะครับผมยังชอบนะครับเนาะผมยังชอบ91อยู่นะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับพี่ๆก็คือพิจารณาคู่อื่นได้นะครับ ก็คือตัวที่ผมเน้นให้เนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวนะครับก็คือถามว่าเด่นนะครับก็เด่นหมดนะครับพี่เด่นหมดนะครับแต่ว่าที่ผมเน้นให้เนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ส่วน เลข2นะครับพี่ๆผมให้ไปที่27นะครับ แล้วก็23นะครับผม แล้วก็ผมขอฝากไว้อีกสักคู่ได้ไหมพี่ๆขอฝากไว้อีกสักคู่ถ้าใครชอบนะครับ ถ้าใครชอบสายเบิ้ลนะครับผม เพราะว่าผมย้อนไปดูสถิตินะครับหวยออกวันพุธนะครับพี่ๆ นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือใครที่ชอบสายเบิ้ลนะครับติดไว้สักนิดก็ได้นะครับพี่ๆนะครับติดไว้สักนิดก็ได้นะครับสำหรับ2นะครับ สำหรับ2นะครับสายเบิ้ลนะครับติดไว้ก็ได้นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวหลักร้อยนะครับ ทำไงอยากให้พี่ๆโดน3ตัวบ้างนะครับอยากให้พี่ๆ FC มีโชคกันนะครับผมนะครับ ก็ ถามว่า2งวดมาแค่แบบตัวเด่นวิ่งรูดถามว่าผมพอใจไหมผมก็ไม่ค่อยพอใจนะครับพี่ๆอยากให้แบบมาในตัวเน้นนะครับมา3ตัวบ้างนะครับอยากให้พี่ๆ FC มีโชคกันนะครับผม สำหรับนะครับหลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่3นะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่3นะครับผม ก็จะเป็นนะครับก็จะเป็น3 2 6นะครับ3 2 6 3 9 3 9 1นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้นะครับพิจารณานะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าใครไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับหรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางตัวเลขนะครับผมทำมา จากสูตรนะครับผมก็มีสูตรของผมนะครับพี่ๆนะครับไม่ใช่ว่าจะจับตัวเลขไหนมาก็จับมานะครับไม่ใช่นะครับก็คือผมเลือกตัวที่เด่นที่สุดนะครับในสูตรมาฝากพี่ๆ FC นะครับ ก็หวังว่างวดนี้นะครับหวังว่างวดนี้จะมาในตัวเน้นนะครับหรือว่าแตก3ตัวนะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดผมต้องกราบไว้ณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆนะครับหรือว่าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมแต่ว่าในโค้งสุดท้ายนี้ ตัวเลขอาจจะเยอะกว่าในสูตรนี้นะครับพี่ๆตัวเลขอาจจะเยอะในสูตรนี้แต่ว่าผมจะคัดเลข6ตัวนะครับก็คือตัวเด่นนะครับแล้วก็มาจับคู่นะครับเป็นแนวทางให้พี่ๆ FC นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นความชอบแต่ละบุคคลนะครับบางคนอาจจะชอบสูตรนี้บางคนอาจจะชอบสูตรโค้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าแนวทางหวย แนวทางเลขธูปนะครับพี่ๆก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลุดมา3งวดแล้วมาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆแนวทางเลขธูปนะครับผมถ้าใครติดตามแนวทางเลขธูปนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับในงวดที่แล้วก็มาแค่ตัวเด่น2ตัวนะครับแต่เกือบแตก3ตัวเหมือนกันนะครับก็มาใน921นะครับแนวทางเลขธูปนะครับผม นะก็มาเด่น1กับเด่น9นะครับแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับผมก็จะจุดธูปนะครับก็ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็ใครรอติดตามรับชมแนวทางเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมจะรีบลงให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะครับ มีโชคมีลาภกับแนวทางทุกๆแนวทางที่ผมให้ไปนะครับแนวทางไหนหลุดผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ